เอาล่ะทุกคนครับวันนี้เรามาเริ่มกันในวันที่ สิบห้า นะครับผม วันนี้เนี่ยเรามี quest อะไรต้องทำบ้างไม่มีงั้นเหรอ
I need help.
<coughs> อืม Shooting Practice with Eve สามครั้ง เอาไว้ก่อนละกันเพราะว่า <coughs> เราไม่รู้ว่าจะได้เจอ Eve ไหมนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ารอบที่แล้ว เราจะติดการเดทกับเจนนิเฟอร์ไว้ แต่ว่าเจนนิเฟอร์ยังไม่อยู่เมือง เพราะฉะนั้นยังถามเรื่องเดทไม่ได้นะครับผม ถ้างั้นเราต้องไปหายูมิกับคอร์เนเลียก่อนนะครับ ยูมิต้องการอะไรไหม อยู่ด้วยกันพอดีเลย
Oh, it's you. I have an important mission for you.
โอเค เอ่ม กินข้าวกับยูมิกันเห รอ
Can you help me with something?
Two Metal Thai Alien ได้สิ ถ้างั้นเราก็ต้องลาดตระเวนแล้วสินะ แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าได้ตังค์ งั้นเราไปดู Eve Cecil แล้วก็
Hi.
อ่ะ Eve เราดูแล้วนี่หว่า Cecil กับ Jennifer
Hi, Lut. Care to do me a favor?
Mechanic Elite Set อ่าระหว่างยอมซื้อ Mechanic Elite Set กับยอมเสียตังค์ซื้ออุปกรณ์ที่ดีขึ้น อ่า อ่ะ ได้ มันจะกี่บาทวะ แต่รู้สึกว่าแพงอยู่นะ
Yo.
เจนนิเฟอร์ สามเบียร์กันเหรอ จัดไป
Hi, can I help you?
<coughs> เบียร์ ผมหามาสักพักแหละนะฮะ ที่นี่ไม่ไม่มีเบียร์นะครับผม แล้วเราเราเรารับ quest เจนนิเฟอร์มาแล้วอ่าโอเค ไปก็ได้
Welcome.
ซื้อของเบียร์สามขวด แล้วก็ Mechanic Elite Set เก้าแสนโอ้โห ผมว่าไหนๆก็รับ quest มาแล้วก็คงต้องตัดใจกับอาวุธอันดีๆอันสุดเทพก่อนสินะ ฉะนั้นแล้วเหลืออีกหกร้อยลาดตระเวนกันรัวๆครับ
All clear. Let's head back.
เอาล่ะ ถ้างั้นเราไปหาเจนนิเฟอร์ก่อน ให้ของนะครับผม ลืมให้ของเลย
Hey.
เบียร์
It's so de-
หวังว่าหลังจากเดทแล้วอ่ะ เอ่อ ค่าความ รัก
It's so del-
ค่าความรักที่ทำไปเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ติดอยู่แค่ตรงนั้นนะครับผม
It's so delicious.
โอเค <coughs> เราก็ลาดตระเวนกันต่อ
I hope you have enough money to call for help.
All targets neutralized. Mission completed.
I need to go now. Bye.
Hi, Lieutenant.
คือตอนนี้ครับทุกคน ผมกำลังคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องทำให้มันเต็ม สองพันห้าร้อย ทุกคนหรือเปล่า เพราะว่าวันสุดท้ายมันอาจจะเป็นวันที่ สามสิบ ใช่ไหม แล้วโอกาสที่จะทำให้เต็มทุกคน สองพันห้าร้อย มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะ ถ้าวันสุดท้ายมันเป็นมันเป็นวันที่ สามสิบ นะ แต่ว่าถ้าวันสุดท้ายมันไม่ใช่วันที่ สามสิบ เนี่ย เออ ก็ต้องลองดูว่ามันจะทำให้เต็มได้ไหม <coughs> แต่ว่าถ้าทำให้เราเป็นสถานะไลท์ทุกอันเนี่ยก็ เอิ่ม ไม่รู้สิ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนละกันนะครับผม ลาดตระเวนกันต่อ
There's nothing here. Let's go back.
I have to go now. See ya.
What is it?
Air support standing by.
All targets neutralized. Mission completed.
<coughs>
Bye.
I take.
เอาล่ะ เรางั้นเราไปที่เมืองกันดีกว่า
Hey.
แล้วก็ไปซื้อของให้เซซิล
Welcome.
Shop ไป อ่า Mechanic Elite Set โคตรแพง Shop Sell <coughs> ขายได้ครึ่งราคาด้วย ไป ขายไปอีก ร้อนเงินครับ ช่วงนี้ร้อนเงิน โอเค ขายได้แค่นี้ กลับไปหาเซซิล ตอนนี้เราถามเดทเจนนิเฟอร์ได้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวให้ของกับเซซิลก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้ให้กัน
Hiya.
ให้ของเซซิล Mechanic Elite Set
Thanks! I really like it.
โอเค ถ้าเพิ่มไม่เยอะนะ โอ้โห เพิ่มเยอะ ก็ ก็เยอะนะ แต่ไม่เยอะขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าร้อย ร้อยหนึ่งอยู่นะ เออ <coughs> งั้นเดี๋ยวเราไปถามเดทกับ เจนนิเฟอร์ก่อนละกัน Defeat two Metal Type Alien เอ่อ ฮะ โอเค ค่อยทำหลังจากเดทกับเจนนิเฟอร์ก็ได้
Hey.
เรามาเดทกัน อ่ะ เดทไม่ได้ ทำไมล่ะ ต้องเดทแค่ตอนเช้ากันเหรอ ก็ได้ ฉันขอโทษ ค่อยเดทพรุ่งนี้ก็ได้ โอเค ลาดตระเวน
Looks like there's no alien here. Let's head back.
Don't die, okay?
All targets neutralized. Mission completed.
เอาละวันที่สิบห้าจบลงไปได้ด้วยดี ก็คงมีแค่เท่านี้นะ part part นี้ของวันที่สิบห้า ไม่ได้มีอะไรมากนะ มี quest ของเซซิล จริงๆผมกล่าวว่าวันนี้ผมจะถามเดทกับเจนนิเฟอร์นะ แต่ว่ามันตอนกลางคืนมันถามเดทไม่ได้นะครับผม ก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม